สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาหมุนเจ้าไฟล์ PDF นะครับกลับให้มันถูกด้านกันครับผม หรือว่าหมุนไปตามทางที่เราต้องการนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้าตัวเข้าเว็บนะครับ จะเข้าผ่าน Google Chrome Microsoft Edge หรือ Firefox ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บนี้ครับผม ilovepdf.com นะครับ /rotate-pdf ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ก็เลื่อนลงไปดูใต้คลิปนะครับ ตรง description ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ จะก๊อปมาวางหรือจะกดเข้ามาเลยก็ได้นะครับ มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีปุ่มสีแดงๆอยู่ตรงนี้ ให้เรากดไปได้เลย จากนั้นก็ไปเลือกไฟล์ PDF ที่เราต้องการจะหมุนได้เลยครับผม ในตัวอย่างของผมจะเป็นไฟล์นี้นะครับ เมื่อเรากดไปแล้วก็กดที่ปุ่ม Open และเมื่อเขาอัปโหลดขึ้นเว็บเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ทางด้านขวามือตรงนี้ตรงคำว่า rotation ที่ผมไฮไลท์ไว้ให้นะครับ เขาจะมีลูกศรหมุนไปทางขวากับซ้ายตรงนี้นะครับ เราก็ลองกดหมุนดูได้เลยครับผม จนกว่าจะได้มุมที่ถูกต้องนะครับนะเมื่อเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มสีแดงๆ มุมขวาล่างตรงนี้ครับผม rotate pdf แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อเข้ามาที่หน้านี้ให้เรากดไปที่ปุ่มดาวน์โหลด rotate pdf ได้เลย แล้วก็รอเขาดาวน์โหลด PDF ลงเครื่องเรานะครับ และคราวนี้เมื่อเราไปเปิดไฟล์ขึ้นมาดูนะครับ ชึบ เราก็จะได้ไฟล์ PDF ที่เราหมุนไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แบบนี้เลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ